สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาวโซเชียลทุกท่านนะครับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ เดินทางจาก หนองบัวลำพูซิตี้นะฮะออกจากบ้านประมาณแปดโมงเช้าก็มาถึงที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะฮะ กับพี่นาวาร่าเรานี่เองนะฮะก็ผม มาอยู่จุด ใจเขาเรียกว่าใจกลางเมืองหรือว่าจุดโฟ ท่องเที่ยวนะโฟกัสของของการท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดก็คือบึงพลาญชัยครับ ก็ ถึงแล้วก็เห็นอนุสรณ์ กำลังสร้างกันเลยสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่งให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงโหใหญ่โตมโหฬารแล้วก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด อีกสถานที่หนึ่งเลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะฮะผมก็ได้เดินทางมาถึงที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้ว ครับ แล้วก็เดินทางต่อครับเป้าหมายคือ ไปที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ไปอำเภอรัตน บุรีนะครับ ไปเยี่ยมหลานหลานหน่อย ก็เดี๋ยวจะเข้ากรุงเทพต่อเลยนะครับ ก็นี่ก็คือบึงพลาญชัยนะครับ ไม่ได้มานานมากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สวยงามมากครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ อีกแห่งหนึ่งเลยกำลังจะก่อสร้างน่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางต่อครับ เราจะไป เส้นทางนี้ประมาณ สี่สิบกว่ากิโลนะครับ ก็จะถึงที่หมาย สวัสดีครับ